วิธีเอาคืน คนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณ ทำแบบนี้ ในชีวิตเราอาจเจอคนที่มองข้ามคุณค่าของเรา ทำให้รู้สึกเจ็บปวดหรือหมดกำลังใจ แต่การตอบโต้ด้วยอารมณ์ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด สิ่งที่ควรทำคือการพัฒนาตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมั่นคง เพราะไม่มีอะไรจะทรงพลังไปกว่าการแสดงให้เห็นว่า คุณเป็นคนที่มีค่าอย่างแท้จริง และการที่พวกเขามองข้ามคุณนั้น เป็นการสูญเสียของพวกเขาเอง หนึ่ง สร้างคุณค่าในตัวเองให้ชัดเจน เป็นกระบวนการที่สำคัญต่อการเข้าใจตนเอง และการพัฒนาชีวิต ในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ การทำงานหรือการใช้ชีวิตส่วนตัว คุณค่าในตัวเองไม่เพียงแต่สะท้อนถึงสิ่งที่เรามองว่ามีความหมาย แต่ยังเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เรามุ่งมั่นที่จะเป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุด โดยการสร้างคุณค่าในตัวเองให้ชัดเจน สามารถเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจและยอมรับตนเองในระดับลึกขั้นแรก คุณต้องเริ่มจากการสำรวจตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ เช่น การมีความซื่อสัตย์ ความเห็นอกเห็นใจ ความรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณมองเห็นแก่นแท้ของตัวเอง และเริ่มสร้างกรอบของคุณค่าที่คุณยึดถือ จากนั้นคุณควรทบทวนประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังหรือรู้สึกมีความหมาย ตัวอย่างเช่น ช่วงเวลาที่คุณช่วยเหลือคนอื่นอย่างจริงใจ หรือความสำเร็จที่คุณภาคภูมิใจ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณตระหนักถึงศักยภาพและความสามารถที่คุณมี รวมถึงแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่สะท้อนออกมาในช่วงเวลานั้น กระบวนการต่อมาคือ การตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณค่าเหล่านั้น การตั้งเป้าหมายช่วยให้คุณมีแนวทางที่ชัดเจนในการพัฒนาตนเอง และใช้ชีวิตในแบบที่สอดคล้องกับความเชื่อมั่นและความต้องการที่แท้จริง ยิ่งเป้าหมายของคุณมีความชัดเจนและสอดคล้องกับคุณค่าที่คุณสร้างไว้ คุณก็จะรู้สึกถึงความสุขและความสำเร็จที่ลึกซึ้ง นอกจากนี้ การให้เวลากับการพัฒนาตนเอง เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การสะท้อนตัวเองผ่านการเขียนหรือการพูดคุยกับผู้อื่นที่ไว้ใจได้ จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น และสามารถตอกย้ำคุณค่าในตัวเองได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น สอง เลิกเสียเวลาให้คนที่ไม่เห็นคุณค่า การเลิกเสียเวลาให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ที่บั่นทอนจิตใจและศักยภาพของคุณ การยอมรับว่ามีบางคนหรือบางสถานการณ์ที่ไม่ได้ส่งเสริม หรือเคารพในตัวคุณไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่เป็นขั้นตอนสำคัญในการปกป้องคุณค่าในตัวเอง และการเติบโตในชีวิต เริ่มต้นจากการสังเกตพฤติกรรมของคนที่คุณให้เวลาด้วย หากคุณพบว่าพวกเขามักละเลยหรือไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึก ความคิดหรือความพยายามของคุณ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขาไม่ได้มองเห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญคือการตระหนักว่าคุณไม่จำเป็นต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง หรือเรียกร้องความสนใจจากใครก็ตามที่ไม่พร้อมจะมองเห็นสิ่งที่คุณมี การปล่อยวางจากคนที่ไม่เห็นคุณค่าอาจไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะหากคุณผูกพันกับพวกเขาทางอารมณ์ แต่การทำเช่นนี้เป็นการเคารพตัวเอง และให้โอกาสตัวคุณได้ใช้เวลา และพลังงานกับคนที่พร้อมจะยอมรับและเห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างแท้จริง คุณสามารถเริ่มจากการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ หยุดพยายามทำให้พวกเขาพอใจ และมุ่งเน้นไปที่คนหรือสิ่งที่ตอบแทนคุณด้วยความจริงใจ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการโกรธแค้น หรือปฏิเสธความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกัน แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า การมุ่งมั่นที่จะสร้างพื้นที่ในชีวิตสำหรับความสัมพันธ์ หรือประสบการณ์ที่เติมเต็มคุณ จะช่วยให้คุณเติบโตและมองเห็นศักยภาพของตัวเองมากขึ้น สาม แสดงความสำเร็จแทนคำพูด การแสดงความสำเร็จแทนคำพูดเป็นวิธีการสื่อสารที่ทรงพลังและน่าเชื่อถือ เพราะมันไม่เพียงสะท้อนถึงความตั้งใจและความสามารถของคุณเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ซึ่งมักสร้างความประทับใจและแรงบันดาลใจได้มากกว่าคำพูดที่เป็นนามธรรม เมื่อคุณต้องการพิสูจน์ตัวเองหรือสร้างความไว้วางใจในความสามารถของคุณ การให้ผลลัพธ์เป็นสิ่งที่พูดแทนตัวคุณ สามารถทำให้ผู้อื่นเข้าใจในศักยภาพและความมุ่งมั่นของคุณได้อย่างชัดเจน การทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรม เช่น การทำโปรเจกต์ที่สำเร็จตามเป้าหมาย การพัฒนาทักษะที่แสดงออกผ่านความสามารถ หรือการปรับปรุงสิ่งใดให้ดีขึ้น ล้วนเป็นวิธีที่แสดงให้เห็นว่า คุณมีความสามารถในการลงมือทำและสร้างการเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จที่แสดงออกมาในรูปแบบของการกระทำ ยังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นและความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะคุณไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อโน้มน้าวผู้อื่น แต่ปล่อยให้ผลงานของคุณเป็นตัวบอกเล่าเรื่องราว การกระทำที่ต่อเนื่อง และมุ่งมั่นยังทำให้คุณได้รับความเคารพ และการยอมรับจากคนรอบข้าง โดยไม่ต้องเรียกร้อง สิ่งสำคัญในการแสดงความสำเร็จแทนคำพูดคือ การมุ่งเน้นไปที่คุณค่าและผลกระทบที่คุณสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านส่วนตัวหรือในที่ทำงาน การแบ่งปันผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือการเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของความพยายามและความสำเร็จ จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น การแสดงความสำเร็จแทนคำพูด ไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงการพูดถึงสิ่งที่คุณทำ แต่เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการกระทำและการแสดงออก ความสำเร็จที่แสดงออกผ่านการลงมือทำอย่างจริงจัง จะยิ่งทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักและความหมายมากขึ้น เมื่อคุณเลือกที่จะพูดถึงมัน สี่. อยู่เหนือเกมอารมณ์ การอยู่เหนือเกมอารมณ์คือการมีความสามารถในการควบคุมตนเอง และตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ด้วยสติและเหตุผล มากกว่าที่จะปล่อยให้อารมณ์ชี้นำการกระทำหรือการตัดสินใจ การอยู่เหนือเกมนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องระงับหรือปฏิเสธอารมณ์ของตัวเอง แต่คือการเรียนรู้ที่จะรับรู้ เข้าใจและใช้มันในทางที่เป็นประโยชน์ต่อคุณและผู้อื่น การพัฒนาความสามารถนี้ เริ่มต้นจากการตระหนักรู้ถึงอารมณ์ของตนเองในขณะนั้น เช่น เมื่อคุณรู้สึกโกรธ เสียใจหรือหงุดหงิด คุณควรหยุดเพื่อสังเกตว่าความรู้สึกนี้เกิดจากอะไร และมันส่งผลต่อการกระทำของคุณอย่างไร การฝึกสติในรูปแบบของการหายใจลึกๆ การอยู่กับปัจจุบัน หรือการสังเกตความคิดของตัวเองโดยไม่ตัดสิน จะช่วยให้คุณไม่ถูกอารมณ์พาไปโดยง่าย การอยู่เหนือเกมอารมณ์ยังเกี่ยวข้องกับการไม่ปล่อยให้คำพูด หรือการกระทำของผู้อื่นมีอิทธิพลต่อคุณมากเกินไป คนบางคนอาจพยายามกระตุ้นให้คุณตอบสนองในทางที่พวกเขาคาดหวัง แต่หากคุณสามารถตอบสนองด้วยความสงบนิ่งและมีเหตุผล คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น และแสดงถึงความมั่นคงในตัวเอง การอยู่เหนือเกมอารมณ์คือการมุ่งเน้นไปที่เป้าหมาย และคุณค่าในชีวิตของคุณ แทนที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์หรือคำพูดที่ไม่มีประโยชน์ การเลือกที่จะเดินหน้าต่อด้วยความมั่นคง และวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณพัฒนาและเติบโตในทุกด้านของชีวิต โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับเกมที่ไร้สาระหรืออารมณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ ห้า. เรียนรู้ที่จะบอกลา การเรียนรู้ที่จะบอกลา คือการยอมรับว่าทุกสิ่งในชีวิตมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด บางความสัมพันธ์ สถานการณ์หรือช่วงเวลามีความหมายเฉพาะในระยะเวลาหนึ่ง และเมื่อถึงเวลาที่ต้องจากกัน การบอกลาอย่างสงบ และด้วยความเข้าใจ จะช่วยให้คุณก้าวต่อไปได้ โดยไม่แบกรับภาระทางอารมณ์เกินจำเป็น การบอกลาไม่ใช่เรื่องของความล้มเหลว แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองและอีกฝ่ายให้ได้เติบโตในเส้นทางของตัวเอง มันหมายถึงการเคารพสิ่งที่เคยมีร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือความทรงจำ และเลือกเก็บสิ่งดีๆไว้ในใจ โดยไม่จมอยู่กับความเจ็บปวดหรือความเสียดาย กระบวนการนี้ต้องการความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความเสียใจ ความกลัวหรือแม้แต่ความโล่งใจ แต่เมื่อคุณยอมรับความจริงและเลือกที่จะปล่อยวาง คุณจะพบว่าชีวิตมีพื้นที่ใหม่สำหรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา การบอกลาไม่ใช่การจบสิ้น แต่เป็นการเปิดทางให้กับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า หก แสดงความสุขอย่างแท้จริง การแสดงความสุขอย่างแท้จริงเกิดจากความรู้สึกที่มาจากภายใน ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อให้คนอื่นเห็นหรือยอมรับ แต่เป็นการสะท้อนความพึงพอใจและความสมบูรณ์ในจิตใจของคุณ ความสุขแท้จริงไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับเสียงหัวเราะดังๆ หรือการแสดงออกที่ชัดเจนเสมอไป บางครั้งมันอาจปรากฏในรอยยิ้มที่เรียบง่าย แววตาที่ส่องประกายหรือความสงบในท่าทีของคุณ การมีความสุขอย่างแท้จริงเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น การรู้สึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆรอบตัว และการใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะช่วยเติมเต็มหัวใจ คุณไม่ต้องการการเปรียบเทียบหรือการยืนยันจากคนอื่น เพราะความสุขของคุณมาจากความเข้าใจในสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ เมื่อคุณแสดงความสุขออกมาอย่างซื่อสัตย์ มันจะส่งต่อพลังบวกไปยังคนรอบข้างโดยธรรมชาติ ไม่ว่าจะผ่านคำพูด การกระทำหรือเพียงการอยู่ร่วมในที่ใดที่หนึ่ง การไม่พยายามเสแสร้งหรือปรุงแต่งความรู้สึก แต่เลือกที่จะเป็นตัวเองในช่วงเวลานั้นๆ คือสิ่งที่ทำให้ความสุขของคุณเป็นของแท้และน่าจดจำ การเอาคืนคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณ ไม่ใช่การทำลายหรือโต้กลับด้วยอารมณ์ แต่คือการสร้างชีวิตที่มั่นคงและเปี่ยมไปด้วยความสุข ใช้โอกาสนี้เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองก้าวหน้า โอบล้อมตัวเองด้วยคนที่เข้าใจคุณและอย่าลืมรักษาความเป็นตัวเองไว้ เพราะสิ่งที่ดีที่สุดในการตอบโต้คือการใช้ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายในแบบของคุณเอง หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ